ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ คาถาดีไม่ต้องจด ท่องทุกวัน ห้าคำภาวนาสั้นๆ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี บรรเทาทุกวิบากกรรม ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ขอนำเรื่องพระคาถาศักดิ์สิทธิ์มาฝากทุกท่านค่ะ สำหรับใครที่กำลังหมุนเงินไม่ทัน การเงินติดขัดขาดมือ หรือไม่มีดวงทางด้านโชคลาภเลย ควรสวดภาวนาคาถาขอโชคลาภของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยดูค่ะ มาติดตามรับฟังค่ะ ว่าพระคาถาบทนี้สวดอย่างไร หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย ท่านมีนามเดิมว่า สุวรรณหงษ์จมัวดี ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ที่บ้านทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ครอบครัวมีอาชีพทำนาทำไร่ เมื่อบรรพชาแล้ว พระอุปัชฌาย์ได้ตั้งนามให้ใหม่ว่า สามเณรพรหมสอน ความตั้งใจที่จะบวชเพียงเจ็ดวัน ก็อยู่เลยเรื่อยมาจนอายุ ยี่สิบ ปี พระอุปัชฌาย์จึงอุปสมบทให้ ณ วัดเพชรบุรี ตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยได้รับฉายาว่า พรหมปัญโย แปลว่า ผู้มีปัญญาดุจพรหม หลวงปู่หงษ์นอกจากจะเป็นพระเถระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ยังสร้างคุณูปการให้กับสังคมมากมายค่ะ โดยเฉพาะด้านสังคมสงเคราะห์ หลวงปู่หงษ์ได้บริจาคทรัพย์สร้างสถานีอนามัย และสถานเลี้ยงเด็ก รวมทั้งมอบเงินช่วยเหลือโรงเรียน ปรับปรุงสถานีตำรวจ จัดตั้งมูลนิธิหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย บริจาคเงินเพื่อขุดแหล่งน้ำบ่อน้ำ และฝายกั้นน้ำ บริจาคเงินเพื่ออนุรักษ์ป่า ปลูกป่า เสริมสร้างป่าชุมชน บริจาคเงินและตั้งกองทุนเพื่อซื้อและไถ่ชีวิตสัตว์ โดยเฉพาะความเมตตาที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้น เป็นที่ประจักษ์แก่ศิษยานุศิษย์ที่พบเห็นโดยทั่วไป โดยเฉพาะสัตว์มีพิษ หรือสัตว์ที่กลัวมนุษย์ เมื่อเข้าใกล้หลวงปู่หงษ์ท่าน ก็จะกลายเป็นสัตว์ที่เชื่องขึ้นมาทันทีค่ะ หลวงปู่หงษ์ท่านเป็นพระที่มีเมตตามาก โดดเด่นด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ คาถาโชคลาภของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย สุสานทุ่งมน ก่อนจะภาวนาให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ แล้วว่านะโมสามจบแล้วสวดว่า นะเมติปะจักขะ นะมะพุทธะปะจะอะ ภาวนาทั้งปีมั่งมีโชคลาภ นี่เป็นคาถาภาวนาขอโชคลาภ ให้ภาวนาจนจิตเป็นสมาธิ ก็จะมั่งมีโชคลาภ ภาวนาเป็นประจำจะมีโชคมีลาภ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยค่ะ สวดภาวนาแล้วก็จะดึงดูดโชคลาภ มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวท่านเองก็ต้องขยันทำมาหากินด้วย และมันทำความดีอยู่เสมอค่ะ ชีวิตจะได้เจริญเจริญขึ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง บางเรื่องก็อาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และอีกหนึ่งพระคาถาที่ให้ภาวนาไว้เป็นประจำ คือพระคาถาบรรเทากรรม ลดเคราะห์ของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ในช่วงชีวิตบางครั้ง บางคราว เราอาจจะพบว่ามีเรื่องที่ติดขัด และผิดพลาดเสียหาย ธุรกิจการงานก็ขัดข้อง ทำอะไรก็ไม่ราบรื่นสักที มีอุปสรรค เหน็ดเหนื่อย ท้อแท้ หาความสุขความก้าวหน้าไม่ได้เลย มีความทุกข์ใจ ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ รู้สึกรุ่มร้อน ยุ่งยาก บ้างก็เจ็บป่วย มีทุกข์มารุมเร้า ก็อาจด้วยเป็นช่วงที่ดวงตก บุญอ่อนกำลัง มีเคราะห์มากมากดทับชะตา วิธีภาวนาเจริญพระกรรมฐาน สวดธรรม ลดเคราะห์บรรเทากรรม เพื่อเสริมดวงชะตาตัวเอง ด้วยการบริกรรมคาถาภาวนา ออกเสียงเบาๆ ว่า นาลาอะระหัง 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 อย่างน้อย สามสิบ นาทีขึ้นไป อันดับแรกก่อนที่จะภาวนา ก็ให้ตั้งใจสำนึก อำลา ต่อความผิดพลาดทั้งหลาย ทั้งมวล ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีพระคุณ หรือเจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกินมาในอดีตชาติ ขออำลาสิ่งไม่ดีในชีวิต จะตั้งใจจะไม่ทำผิดอีก ขอมุ่งปฏิบัติดี ด้วยการภาวนาเจริญพระกรรมฐาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่มีกำลังมาก และย่อมให้ผลก่อนให้ผลเร็ว บุญย่อมกำจัดสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา และด้วยอำนาจของบุญนั้น ย่อมดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลำดับต่อมาก็ให้ตั้งใจรักษาศีลห้าศีลแปดอันดีด้วยตัวเอง สมาทานศีลวิรัต คือตั้งใจงดเว้นไม่ละเมิดศีลด้วยตัวเอง กราบพระแล้วจึงลงมือเจริญพระกรรมฐาน ทำได้ทุกอิริยาบถทั้งยืนเดินนั่งนอน ให้เปล่งเสียงออกมาเพียงเบาๆ ด้วยคำบริกรรมภาวนา นาลาอรหัง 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 จิตใจให้จดจ่อต่อคำบริกรรม มีสติระลึกรู้ทั้งตัวทุกอิริยาบถ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญท่านสอนไว้ว่า การบริกรรมออกเสียงจะช่วยเพิ่มพลังจิต และกำจัดโรคออกจากกาย ให้ขยันภาวนาให้มากๆ ก็จะรู้เอง เห็นเอง จะประสบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิต พลิกฟื้นดวงชะตาของตัวเองให้กลับดี หากป่วยก็หาย หากจะชีวาวายก็รอดได้ จะค้าขายก็ดี มีคนมาซื้อ ดึงดูด มีคนมาคบหา พูดคุยเจรจา ก็จะมีคนเชื่อถือ ปากว่าดังมีวาจาสิทธิ์ จึงห้ามแช่ง ห้ามบ่น ไม่มี ไม่เหนื่อย ขี้เกียจ ก็จะเป็นไปตามนั้นจริง ภาวนาว่า นาลาอรหัง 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 วิธีนี้เป็นวิธีการภาวนาแก้กรรม ของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ มหาโพธิสัตว์ เรื่องเล่าประสบการณ์จากลูกศิษย์หลวงปู่ ขอเล่าประสบการณ์ของผมจากความศรัทธาในหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ และครูบาอาจารย์ของท่าน เพื่อเป็นการเล่าสู่กันฟังในหมู่ศิษย์ นึกถึงแล้วก็รู้สึกปลื้มใจที่ได้มีวาสนาพบกับท่าน แม้ผมเองจะค่อนข้างเป็นศิษย์ที่นอกคอกสักหน่อย เพราะผมเป็นคนที่เชื่ออะไรยาก ทั้งที่รู้ที่เห็นเองก็เถอะ โดยส่วนตัวเมื่อก่อนเป็นคนดื่มเหล้า แต่ก็นับถือหลวงปู่และครูบาอาจารย์ของท่าน เคยตั้งใจจะเลิกเหล้าให้เด็ดขาดมาสามครั้งในสิบสามปี วันนี้ผมทำตามคำสอนของหลวงปู่ได้แล้ว ประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ผมรู้จักท่านประมาณปี สี่สิบ ศึกษาประวัติท่านในนิตยสารนะโมเป็นประจำ ตอนนั้นเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆ ค่อยๆเก็บของท่านจากคณะต่อห้าวัดโพ ทุกสิ้นเดือนประจำครับ ด้วยศรัทธาเป็นที่ตั้ง ครั้งแรกเลยอธิษฐานถึงท่าน ขนหัวลุก นับตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ให้พระของหลวงปู่ตลอดมา จะมีก็ตอนดื่มเหล้าบ้างที่ไม่ได้พกพระท่านติดตัว แต่ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรนะครับ เพราะบอกท่านก่อนจะออกบ้านทุกที หลวงปู่นับเป็นพระในดวงใจของผม เนื่องจากความเมตตากรุณาที่ได้รับทราบมาจากวัดปฏิบัติของท่าน คำสอนของท่านทำให้ผมมีวันนี้ได้ ที่จำได้แม่นเลย คือหลวงปู่ท่านสอนว่า อย่าบ่นธรรม เดี๋ยวครูบาอาจารย์ท่านจะถอย คือสอนให้อดทน มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ก็บอกกล่าวท่าน นะเมติทุกอย่างก็ผ่านมาได้ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ห่วงใยลูกศิษย์มากๆครับ ท่านกล้ารับประกันด้วยชีวิตของท่าน คำที่บอกว่าถึงเวลาแล้วจะรู้เอง เห็นเองนี่ ไม่ได้เกินเลยสักนิด และหลายครั้งที่ได้ชมบารมีของท่าน ทำให้ตั้งใจว่าสักวันจะเป็นลูกศิษย์ที่ดีของท่านให้ได้ ถ้าผมฝันเห็นท่านทีไร ซื้อเลขอายุท่าน หรือเลขที่บ้าน เลขที่รถก็จะออกทุกที บางทีมีโชค และก็แปลกที่เลขของท่านมักจะออกข้างบน ครูฤาษีนารอดผมฝันเห็น ก่อนที่จะได้ท่านมา ก็แปลกที่คนเห็นหลายคน แต่ไม่มีใครได้ ของท่านมีเจ้าของแล้ว ผมรอคนกลับไปหมด ลองเลียบเลียบเคียงเคียงถามดู ได้มาบูชา นั่งรถเมล์กลับบ้านดีใจ ไปรอจนดึกแล้วสมหวัง นึกขึ้นได้ เมื่อคืนฝันเห็นครูฤาษียิ้มให้ ก็แปลกดี บางทีหมดหนทาง ตังหมดจริงๆ อยู่ๆก็เจอแบงค์ยี่สิบหล่นจากกระเป๋ากางเกง มาได้ยังไง แปลกใจมาก เอาเลขท้ายสองตัวไปซื้อหวยซะเลย งวดนั้นก็รอดตัวไป ผมไม่ได้ไปหาท่านนานแล้ว ทุกวันนี้ติดตามข่าวจากเว็บเท่านั้น มีโอกาสอยากจะไปกราบท่านอีกสักครั้ง สำหรับท่านใดที่ยังติดเรื่องศีลห้า ข้อห้าม เรื่องการดื่มเหล้าอยู่แล้วก็ ผมอยากบอกว่า ท่านไม่ได้ล้มเหลวหรอกครับ มีแต่ท่านล้มเลิกเท่านั้น บางทีก็เป็นกรรมของแต่ละคนด้วย ประสบการณ์ของผมไม่แนะนำให้ทำตาม เพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะตน แต่อยากบอกทุกคนว่า อย่าประมาทครูบาอาจารย์ ไม่มีประสบการณ์ คือมีประสบการณ์ครับ ถึงเวลารู้เองเห็นเอง ครูบาอาจารย์ปรารถนาเห็นลูกศิษย์ได้ดีทุกคน อีกหนึ่งคำที่ผมยังซึ้งอยู่ คือท่านกล่าวว่า ถ้าท่านตายไม่ให้นำร่างของท่านไปเผา ให้ใส่โลงแก้ว แล้วเอาไม้เรียวมาให้ท่านถือไว้ ท่านว่าท่านจะคอยสอดส่อง ดูแลลูกศิษย์ทั้งหลาย ใครที่ทำตัวไม่ดี ท่านก็จะคอยตีคอยกำราบให้เป็นคนดี เห็นท่านเหนื่อยท่านอ่อนล้า ก็อยากช่วยเท่าที่ตัวเองช่วยได้ มีอะไรก็บอกกันช่วยเหลือกัน เป็นลูกศิษย์พ่อเดียวกัน ขอให้หลวงปู่หงษ์และครูบาอาจารย์ของท่านทุกๆพระองค์ จงมีความสุข เจริญญาณบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง และก็ขอสวัสดีปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ